โอ้ไม่มี Robux ทำยังไงดีวะเนี่ย ต้องร้านนี้เลย FDz Shop ร้านนี้นะครับมีหลายบริการให้เลือกสรรมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเติม Robux การเติมเกม หรือการแอบแม่เติมเกมก็มีนะครับ น้องๆ ก็เคียงแค่น้องๆนะครับ มาเติมร้าน FDz Shop แล้วน้องก็จะได้ของคุ้มๆไปมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Robux นะครับที่น้องอยากได้กันนักหนา แล้วก็บริการเติมเกมแบบพวก Valorant อาร์ วี FIFA Online Contra พี บี อะไรก็ได้นะครับ ถ้าน้องอยากจะเติมเดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์มาให้ใต้ล่างคลิปนี้นะครับท่านผู้ชมมาเติมกันได้นะครับ Hey yo what's up man สวัสดีคนดูที่น่ารักทุกคนกันด้วยเลยนะครับ ก็ในวันนี้เนี่ยนะครับท่านผู้ชมก็เรียกได้ว่าเรากลับมากับ map ที่มีชื่อว่า Last Pirate แล้วเนี่ยคุณผู้ชมครับโอ้โหเรียกได้ว่านานๆเนี่ยนะครับจะได้กลับมาทำคลิปแบบนี้สักทีนะครับเรียกได้ว่าตอนนี้นะครับในช่องเรามีแต่คลิปปัญญาอ่อนทั้งนั้นเลย <laughs> คือช่วงนี้นะครับผมกะเอาผมจะพักแบบเต็มที่นะครับก็เลยแบบว่าที่ค่อนข้างจะไม่ได้ลงคลิปอะไรบ่อยหรือว่าเยอะอะไรมากมากอะไรพวกนี้นะครับท่านผู้ชมก็มีมีอะไรก็ลงลงไปก่อนนะช่วงนี้นะเออคุณผู้ชมเพราะว่าตอนนี้ก็ห้องยังก็ไม่เสร็จนะคุณผู้ชมครับนะซึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะอัปเดตห้องในชุมชนนะครับว่าห้องของผมนะครับเป็นยังไงบ้างนะครับตอนนี้ก็ทำการเปลี่ยนเป็นห้องที่เก็บเสียงหรือว่าอะไรพวกนี้แล้วนะคุณผู้ชมโอเคครับก็ไปเกาะอื่นไม่ได้นะครับก็ต้องมีด้วยเกาะนี้นะครับก็คือเกาะหิมะนั่นเองนะครับคุณผู้ชมครับซึ่งในวันนี้นะครับเรียกได้ว่ามีคนดูนะครับบางกลุ่มนะครับหรือว่าคนดูของช่องเราเนี่ยครับที่อยากดู Last Pirate นะครับก็ได้ทำการคอมเมนต์เข้ามานะซึ่งผมก็จะตอบสนองให้คนดูให้เองนะครับเพราะว่าตอนนี้ Last Pirate เนี่ยเหมือนจะปรับใหม่แล้วก็น่าจะดีขึ้นเยอะกว่าเดิมนะครับตอนนี้เนี่ยเป็นเกมวันพีซที่แบบว่าเต็มตัวแบบเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะครับคือเมื่อก่อนเนี่ยสนุกมากนะสำหรับ Last Pirate เนี่ยแต่ว่าตอนนี้เนี่ยคือมันปรับใหม่ค่อนข้างจะแบบว่าเกินเบอร์เกินไปนะคุณผู้ชมก็น่าจะมานี้เดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่าจะเป็นยังไงบ้างนะคุณผู้ชมอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์ด้วยเข้าใจไหมแค่กดแล้วก็ไปดูกันเลยนะคุณผู้ชมไป let's go โอเคครับตอนนี้เราอยู่ที่หน้า Last Pirate แล้วคุณผู้ชมครับก็มาดูนะครับว่าจะมีอะไรบ้างนะฮะก็ตอนที่แล้วผมจะบอกไปเกี่ยวกับเออตอนดาบคริสต์มาสเนาะดาบนั้นนะคุณผู้ชมแล้วก็มีอะไรพวกนี้มานะครับก็มานี้นะครับเดี๋ยวเราดูอันใหม่ดีกว่าอันใหม่นี้นะครับก็จะมีเรื่องของซีเดนหรือว่าทะเลหรือว่าเจ้าทะเลเองนะคุณผู้ชมครับเจ้าทะเลก็เมื่อก่อนนะมีนะแต่ว่าคือตอนนั้นน่ะมันยังไม่แบบยังไม่แบบเออแบบเท่เท่าไหร่แล้วคุณผู้ชมเรียกได้มันแบบยังไม่เท่เท่าไหร่นะซึ่งตอนนี้ก็ปรับใหม่แล้วนะครับเรียกได้ว่าตอนนี้นะครับเจ้าทะเลของเรานะครับโคตรเท่แล้วนะครับคุณดูดูดูโมเดลดิโคตรสวยอ่ะอันนี้คือเจ้าทะเลแล้วนะคุณผู้ชมครับแล้วก็มีนะครับเขาเขียนว่า Will I make ฉันทำเจ้าทะเล Hunting Even Header อ่านไม่ออกช่างมัน ตรงนี้นะครับมีเรื่องของผล Gravity ด้วยนะคุณผู้ชมครับ อันนี้เป็นผล Gravity ด้วยนะ โอ้โห ดูจากโมเดลแล้วสวยมากๆเลยออร่านี่คือแบบแจ่มจันสุดเลยนะครับอืมโซลุอย่าบอกนะว่านี่ไม่ใช่ผล Gravity อันนี้คือโซลุเหรอ โซลุนี่น่าจะเป็นไอ้นี่นะครับ น่าจะเป็นอ่าบิ๊กมัมหรือเปล่า อันนี้น่าจะเป็นไอตัวม่วงๆของบิ๊กมัมปะไม่รู้เหมือนกันนะคนดูครับผล Gravity หรือผลบิ๊กมัมไม่รู้นะครับน่าจะเป็นโซลูมันเขียนว่าโซลูนะเออใช่หรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะครับรอดูดีกว่าว่าจะเป็นยังไงนะฮะโซลูเว้น <laughs> เดี๋ยวไม่เขาเขียนไว้นะคนดูครับโอเค แล้วก็ตรงนี้นะครับเขาเขียนว่า new world นะครับ W R L D นะครับ new world นี่นะครับ แล้วก็มีการเขียนว่า what ด้วยนะส่วนตรงนี้เนี่ยเขาเขียน cheese what โอเคนะครับ อันนี้คือนะเพิ่ง spoil ออกมาเลยเนี่ยนะผู้ชมครับนั่นคือเป็นเจ้ามังกรเนี่ยคุณผู้ชมครับ โอ้โห เจ้ามังกรตัวนี้ ทุกคนรู้แล้วมันคือตัวอะไรนะครับ มันคือมังกรไคโดนี่เอง เออ มังกรไคโด คือต้องบอกก่อนนะว่า Last Pirate เนี่ยไม่ไม่ได้ทำมังกรออกมานะ แต่คือเขาบอกว่าจะมีมังกรออกมาด้วยนะ ตอนนั้นตั้งแต่นานตั้งนานแล้วคุณผู้ชมครับนะ ซึ่งตอนนี้นะครับน่าจะมีมังกรแล้วนะสำหรับอัปเดตนะ ต้องรอดูกันว่าจะอัปเดตตอนไหนนะครับ แต่เรียกได้ว่าน่าจะใกล้แล้วแหละเพราะว่าตอนนี้เอ็นไม่ได้ตอบคุณนะคุณผู้ชม นี่คือมังกรนะคุณผู้ชมครับ ว้าว skill แบบ skin แบบ skill อะไรแบบดูสวยๆดีนะ เออ skill ไม่มีสักอย่างเลยกูเรียก skill ก่อนล้าน โอเคนะครับ อันนี้ก็คือเป็น map ใหม่นะครับ map ใหม่นะฮะ ก็ map ใหม่จะมานี้นะครับ เป็น map ที่น่าจะดูดีขึ้นกว่าเดิมนะ น่าจะแบบไม่ซับซ้อนเหมือนเดิมนะครับคุณผู้ชม แล้วก็เออเรื่องที่ผมชอบมากเลยนะคุณผู้ชมก็คือเกมมันปรับใหม่จริงๆนะครับ คือฟาร์มเวลง่ายขึ้นจริงๆนะคุณผู้ชม คือฟาร์มเวลง่ายขึ้นจริงๆนะอันนี้พูดจริงเลยนะ เพราะว่าแอดมินบอกผมมากับเองกับตัวเลยนะครับ แล้วก็นี่เป็นระบบ ยู ไอ ใหม่ที่ผมรู้สึกว่าผมชอบมาก เพราะว่าอันเก่าเนี่ยมันให้จะแปลกใหม่เกินไปแล้วมันแบบไม่คุ้นน่ะ คือมันไม่คุ้นนะคุณผู้ชม ถ้าคนไหนที่แบบเคยเล่นเกมวันพีซมานะ ผมบอกเลยว่าผมบอกเลยว่าหน้าต่าง ยู ไอ อยู่ตรงนี้นะครับ คือแบบแปลกตามากนะคุณผู้ชมครับ ส่วนมากจะอยู่ตรงมุมซ้าย ไม่ก็แบบมุมซ้ายบน ไม่ก็มุมแบบมุมซ้ายล่างอะไรมานี้นะคุณผู้ชมครับ โอเคนะครับ นี่เป็นอัปเดตคร่าวๆนะของ Last Pirate นะ ด้วยคนแบบว่าอยากรู้นะสำหรับใครที่แบบว่าติดตาม Last Pirate แล้วก็นึกถึงว่าเกมมันฟาร์มยากขนาดไหนนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมก็สำหรับใครที่อยากจะกลับมาเล่นอีกครั้งเนี่ยก็เตรียมตัวรอเล่นได้เลยนะครับสำหรับ Last Pirate นะครับ เพราะว่าตอนนี้เกมก็น่าจะใกล้เปิดเต็มทีแล้วคุณผู้ชมก็บอกเลยนะว่าน่าจะฟาร์มง่ายขึ้นเยอะนะครับ เพราะว่าอันเก่านี่คือฟาร์มโคตรยาก คือยากจริงยากจริง ๆ เลยคุณผู้ชมครับอันนี้คือพูดเลยว่าโคตรยากนะ โอเคครับ ก็อัปเดตคริสต์มาสนะจะมาตอนไหนเดี๋ยวผมจะคอมเมนต์ไว้ใต้ล่างอีกทีแล้วนะคุณผู้ชมสำหรับตอนที่แอดมินเขาตอบผมนะคุณผู้ชมครับก็สำหรับคลิปนี้ใครที่ชื่นชอบคือคลิปนี้นะครับอย่าลืมกด subscribe และกดแชร์ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมบ๊ายบายเจอคลิปหน้าครับ